ไหนๆก็อ่านได้เรียนรู้แล้ว <laughs> อัดวิดีโอไว้เผื่อลืม ก็ถ้าใครงงแกน x แกน y จำไว้เสมอว่า นิ้วชี้อยู่คือหน้าเครื่องจักร คือแนวเดินหน้าถอยหลังคือแกน y ทำมืออย่างเงี้ย x นิ้วโป้งคือซ้ายขวา x คือแนวนอนซ้ายขวา ที่เด็กวิศวะทำมือกันอย่างนี้ <laughs> เพราะว่าได้จำแกน x แกน y ได้ แกน z คือแกนขึ้นลง แกน z คือแกนขึ้นลง มือเลยตั้ง นิ้วชี้เป็นแกน y เดินหน้าถอยหลัง ก็เลยต้องชี้ไปด้านหน้า แกน x คือชี้ไปข้างๆ นิ้วโป้ง ซ้ายขวา โอเคครับ ผมกลัวลืม <laughs> จะได้กลับมาดูวิดีโอเก่าสอนตัวเองอีก <laughs> สีบัตรลืมหมดเลยดีนะอัดวิดีโอไว้เลยจำได้ โอเคครับ เด็กๆ <laughs> ไม่รู้ผมสอนถูกหรือเปล่านะ ขอโทษเด็กวิศวะ เด็กช่างกลนะ เรียนรู้ด้วยตัวเองแกน x แกน y ทำมืออย่างเงี้ยนะเด็กๆ Z ขึ้นลง Y เดินหน้าถอยหลัง X ซ้ายขวา <laughs> โอเคครับ คือการเดินของเครื่องจักร ไปแล้ว อ่านต่อ